เอาละครับป๋าแก้วครับวันนี้จะเจอกับทางด้านน้องไอติมนะครับ
ใช่ครับวันนี้ผมไม่เล่นนะน้องไอติม
ไปไหม
ไม่เอาครับอากาศสภาพร่างกายไม่พร้อมครับ เนี่ยหาเรื่องไง เดี๋ยวก็เจ็บข้อเข่า
ข้อไก่ได้ไหม
ได้ครับ
เออ น้องไอติมครับ ถ้าวันนี้ดู line up ของทางด้านป๋าแก้วครับผู้รักษาประตูเป็นหนูครับ ประกันหลังเป็นอาร์ตครับแกะนี่มาไหมครับไม่ใช่ฮะขวานี่ใครมองไม่เห็นครับ มีวานะครับบัญชาการเกมแดนกลางครับมีตั้มโวยเฮยนะอยู่ด้านซ้าย
เอาแล้วครับเกม
เจมกับต้นนะ
ใช่ครับ
อยู่ทางด้านหน้านะครับอ๋อทางนู้นน่าจะเป็นหาวนะครับอ่าหาว หาวจริงๆด้วยครับอ่า ส่วนน้องไอติมไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ
ก็คนแถวนี้
ใช่ครับเด็กเก็บลูกบอลแถวนี้คอยนวดหลังชาวบ้านเขาฮะ ตั้ม เจมเมอร์ครับโน่จ่ายสวยครับ ว่าหาวครับ แทงมาตรงนี้ครับยังไงฮะ ลูกลิงน้อยมาแล้วนะฮะ ยัดมาตรงนี้ครับ นี่ครับยังพันกันอยู่ครับ ไฟนี่มันดีอย่างนี้นี่เองฮะ ใจดีจัง ทุ่มครับ หาวเนี่ยหาหาช่องไม่ได้เลยฮะ ตกพื้นหนึ่งจังหวะครับ
ไม่จ่ายค่าแรงครับพี่ตีวันนี้เขาบอกมา
อะไรนะ
ไม่จ่ายค่าแรง
ไม่ใช่ค่าแรงอะไรวะ
เอาละตุ๊ตู่ครับมาที่เต้ยครับเต้ยเมียสี่คนครับยิงลูกนี้ครับข้ามคาน
กูใส่สร้อยเต้ยนี่กูอยากจะกลับบ้านแล้วเนี่ยดูดิ
อะไรนะ
ทองแม่ง เต็มคอกูเลยดู ดูฮะ
ก็ เดี๋ยวจะจำนำแล้วฮะเมียคนที่ห้าครับบอกว่า
หน้าตัด นี่กูโดนตัดคอด้วย
จะเอาค่าทำคลอดครับ อยู่ชลบุรีครับ
อะไรนะ
เมียคนที่ห้าอยู่ชลบุรีครับ
เหรอ
เออ กำลังจะคลอดแล้วครับ
แล้วเมียคนที่หกอะครับ
อยู่ศรีราชาครับใกล้ๆกันนะ จะได้เดินทางวันเดียวจบฮะ
ส่วนเมียใหม่อยู่แถวนี้แหละครับในสนาม มีไหม
มีฮะ
เล็งๆอยู่รู้อยู่ไอ้เต้ยอะ ถ่ายกล้องวันๆก็นั่งชอไป ชอไป เฮ้ยเดี๋ยวผมสั่งยำให้เมียผมก่อน
เมียมาเหรอ
มาครับ
ยังไปเช็ด
ยำมาเจ็ด
อ๋อ กูพูดไม่ผวนเลยไง เอาละครับไอซ์ครับ
อะไร
ไอซ์
เฮ้ยเก็บข้าวหมูแดงให้ผมด้วยข้าวเย็นคืนนี้
สวยครับไอซ์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไอซ์
ไม่ ถามเจ๊ก่อนเจ๊กลับยัง
ระวังกันด้วยครับ โอ๊ตครับ ตีตรงกลางมาไอยิงติดเซฟครับ แม่เกือบได้ครับน้องไอติมครับ ต้นนะ
เธอจ๋ากินยำไหมจ๊ะ
โทรหาเมียเหรอ
อย่าเชื่อครับ
มีน้ำป่ะพี่ พี่กุ้งมีน้ำป่ะเก้าร้อยครับไปจ่ายได้เลยฮะ เติ้ลนะ ให้มานะน้องไก่ครับ ไอครับ ตู่ครับเติ้ลนะ มาที่ โอ๊ตครับ ไอเต้ยมาแม่ ยังได้ครับตอบเจอกันครับพี่เจอกันครับ สวยงามครับดีดมาเติ้ลอีกทีครับ เข้าตรงกลางมาไอ้แม่ดีดกลับมาครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่ครับ ทุ่มขึ้นหลังมาเลยครับ
มาแล้วโทษที
ไก่อีกทีครับไข่ครับ ไก่ไปเองครับกระชากมาตัดเข้ามาเติ้ลเต้ย โอ้โห
เฮ้ย
แม่เกือบไปครับ
สร้อยคอมันนี่น่าเบาจริงๆเฮ้ยแต่มันแต่มันใหญ่นะ แต่แม่งเบา
ปลอมอ่ะ
เออของปลอมดีกว่าทองชุบ
อ่ะ งั้นเดี๋ยววางไว้ตรงโต๊ะแล้วกัน
เออ
ไม่ต้องค่อยแล้วพี่ตี
อันนี้ชื่ออะไร
ไหน
เนี่ย
ข้าวโอ๊ต
โอ๊ตเนี่ย
ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ต
เออ
นี่ฮะต้น
ไปไม่ได้ก็คืนหลังครับ
ผมอยากเล่นด้วยฮะได้ไหม
ยกมาติดโอ๊ตครับ
วาครับ
พี่ตู่ครับ
โอ๊ต อ้าว
โอ้โหต่อบอลกันที่แม่ ผู้ตัดสินเป่าฟาวจังหวะแรกครับ
ไม่ได้ครับ เอ้ย
ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับเจ้าเติ้ลนะ
ระวังนะครับผมเตือนแล้วนะไอ้นี่มันมีดีในการเตะลูกฟรีคิกครับ นอกนั้นน่ะว่าไงดีไหมแชมป์ในคนนี้
ดีทุกเรื่องครับเติ้ลนะ
ยกเว้นลูกยกเว้นมีไหม
เรื่องผู้หญิง
เออดีที่สุด
แฟนเขานั่งข้างๆผมนะ
ไม่เป็นไรเผาได้
เอาได้นะ
ใช่ พูดออกมาให้หมดเลยวันนี้
ได้ครับ
ไอ้นี่มัน skill ปากมันเก่งจริงเนี่ยต้องยอม
ในเฟซบุ๊กนะ
ใช่ นี่เกมเมอร์ครับนักเตะที่เป็นลูกศิษย์ของบอยอานนท์ครับ เพราะเขาสายปาร์ตี้นะครับ
เอาแล้วตู่ครับ เจ็บเจ็บครับแม่
นักฟุตบอลสนามเราเล่นแข็งแรงนะครับแต่มีข้อเสียอย่างเดียวครับคุณแชมป์
ทำไมครับ
จิตใจอ่อนแอครับ เวลาโดนอกหักหักอกมาไม่ไหวจริงฮะ เอาไอ้ทองม้วนนี่ไปเก็บได้ไหมเนี่ย
อ่าแล้วดีดคืนมาเติ้ลนะ
ป้าเลยครับ
ฝั่งนัดนะ
เฮ้ยแชมป์มึงเอาไปใส่ดิ
ไม่เอา
มึงจะได้เป็นนักร้องไทเทเนียม
ผมกลัว
ไทเทเนียม
เดี๋ยวผีมันออกไม่เอา
มีผีด้วยเหรอ
ผีดิผีแดงไง
ผีดิ ผีอะไรนะ ผีอะไรนะ
ผีแดง
ไอ้สัตว์ แม่
เข้าตัวพี่หมดอ่ะ
เออกูใส่ได้นี่หว่า
เออพี่ไม่มีผีพี่มีเป็ด
เออ
ตูครับ
เป็นสัตว์ที่บินได้ครับแต่
โอ้ตูครับแม่ยังโดนทิ่มออกไปครับ
เป็นสัตว์ที่บินได้แต่บินได้แป๊บเดียวนะฮะ
ระวังกันด้วยครับ เรียบร้อยไปครับเกียงชัยครับ
ให้เกียงชัยแดกอย่างเดียวเลยครับพี่
แดกอย่างเดียวครับ
เห็นเป็ด คือเอาของกินมา
ไอ้กูไปสั่งมั้งเหรอเว้ยเขากินแล้วกูอยากกินมั้งวะ
เออ เออเฮ้ยมาแล้วเจมมา
เจมามาช้าครับ
เจมเมอร์เข้ามา
วิดพื้นเลยครับ
ตั้งแต่มีเจมเมอร์เจมเมอร์นี่เจมมาตกงานเลยฮะ กลายเป็นไอเด็กถือรองเท้าเลยครับ ยังเสมออยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีผมเห็นแก่หมดเลยฮะ เข้าโอ๊ต เข้าไอซ์ จ่ายมาครับให้กับไก่
ตอนนี้ผมมาสั่งยำแล้วครับพี่ตีครับยำอะไรไหมฮะ
เมียกูกำลังจะมาสั่งให้อยู่
สั่งให้เมียยัง
ยังเดี๋ยวเส้นอืดโดนด่าไม่เอา
เดี๋ยวให้เมียมาสั่งเองดีกว่าครับพี่ตี
วันนี้ยำอร่อยนะครับผมกินผมคิดว่ากินพริกนะโอ้โหเผ็ดจริงๆนะแต่อร่อย
แล้วก็เรามีเป็นปลายครับ
ยังไม่หมดใช่ไหม กวงชัยแม่งนั่งกินเงียบคนอื่น
ปลายจีบครับมีขายครับ
เฮ้ย
มาที่ไก่ครับไก่เมียสองครับ
เฮ้ยมันมีเมียสองคนเหรอ
เออ
ไอ้ไก่กูไม่เจอมึงนานเป็นอย่างนี้เหรอ
มันมีสองคนนะครับเมียไก่ครับ
เอาเหรอ
นี่ฮะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหหงุดหงิดแล้วยิงเลยครับ
ไหน น้องหน่อยครับเป็นคนดี
ไก่เมียเยอะครับ
มีผัวด้วยครับได้ข่าว เปลี่ยนตัวครับนี่มาแล้วครับลูกลิงน้อย โกหังครับ ได้ข่าวว่าไปสวีทกับแฟนมานะครับ วางบอลมาให้กับเจเมอร์ครับ เจเตอร์กับเจเมอร์เจเมอร์แข็งกว่าครับ เนี่ยสุดท้ายไปโดนพี่เจเมอร์เราออกนะฮะ ตัดเข้ามาตรงนี้ครับเป็นทางด้าน เต้ยครับ เต้ยคืนให้กับทางด้าน โตเติ้ลครับ โตเติ้ล เต้ย เติ้ลอีกทีนึงครับ เข้าโอ๊ตครับเปลี่ยนฝั่งมาให้กับตุ๊ตู่ครับ เป็นนักเตะทุกคนที่ผมรู้จักหมดเลยนะฮะ
เอาละครับไอ้ครับให้มาเต้ยเมียหกคนครับยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้ย
แตกครับ แตกกระเจิงครับแม่มันเป็นลูกเตะมุมอยู่ของน้องไอติม
แต่วันนี้ปากแก้วมาไม่ครบนะครับ
ใช่ครับมาลองทีมครับลองเครื่องครับ
ดีเหมือนกันนะนักเตะที่ตูดด้ามอย่างเจ้าตั้มไม่ลงแล้วผมยินดีด้วย วันนี้รัก
เอาละครับ
วันนี้รักก็ไม่มานะฮะ
แต่ตอนนี้แต่บอกก่อนครับตอนนี้น้องไอติมโลดแล่นอยู่ดีหนึ่งสนามไพจิตรครับ
เฮ้ยโอ้โห
อ่าโลดแล่นอยู่ดีหนึ่งสนามไพจิตรตอนนี้ล้างอันดับหนึ่งเลยครับชนะรวดอยู่ครับ
อันนี้นี่คือชุดนี้เลยป่ะ
แต่นี่คือชุดเล็กครับ
อัน
เขาจะมีชุดใหญ่แบบนี้ครับไม่มาเพียบเลยครับ
น้องไอติมเหรอครับ
ใช่ครับ
ไอเต้ยชื่อลูกมึงมึงจ่ายตังค์เยอะสุดปะวะ
มีปอตองด้วยครับ
มีสองด้วยเหรอ
กบชีวาครับ
โอ้โห
เพชรจ้าครับ
หนักๆทั้งนั้นไอ้กล้อง
แบงค์โรฮิงญาครับ
ไอ้กล้องอ่ะ
มีด้วยครับ
โอ้โหตาย เป็นทีมที่รวมใจกันมาครับ ตั้งชื่อเพื่อลูกคนที่หนึ่งของเจ้าเต้ยนะฮะ ตั้งเตะขึ้นมาครับ ตุ๊ตู่ ข้าวโอ๊ต ไอสลันยูโอ้โห เหมือนจะ ออกไปเองนะฮะนึกว่า super save ซะอีก อ้าวพัชบอลนะฮะ ผมมองไม่ทันจริงๆฮะ พัชบอลนะฮะ เขี่ยมาสั้นๆนะครับที่ริมเส้น
มีสกอร์แล้วครับพี่ศรี
ยังครับสกอร์ที่เซ็นทรัลครับ เฮ้ย น้องไอติมนี่ตั้งเป็นเกียรติแก่ลูกไอเต้ยคนแรกใช่ปะ
อะไรนะ
น้องไอติมอ่ะ
ทำไม
ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกมันคนแรกใช่ปะ
ลูกคนที่สามครับ
หรอ
ใช่ครับ
แล้วลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกอะครับ
คนที่หนึ่งนี่อยู่เชียงใหม่ฮะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นมันหนาวครับ
จริงๆผมจะตั้งชื่อเป็นตั้งชื่อเมียมันดีกว่า ดีไหมเพราะได้ข่าวว่ามันจะหย่ากับเมียอยู่ <laughs> เราเล่นนะเต้ยเราเด็กหงเหมือนกัน You will never walk alone
ใช่เหรอ
<laughs> โตเติ้ล ตุ๊กตู่ครับสองพี่น้องสไตล์ อี ดี เอ็ม นะฮะแล้วก็ชอบแมนยูเหมือนกันด้วยที่สำคัญขี้ฟันเหมือนกันด้วยครับ ขี้โม้ครับดู
โอ้โห
ยิงนะลูกนี้
แม่ผู้รักษาประตูงานหนักเหมือนกันครับ
แม่วันนี้เขาโอ๊ตนี่ยิงเข้ามือพี่หนูอย่างเดียวเลยนะฮะ ผมรู้สึกว่าทีมนี้เต้เขาเดียวดายนะครับ
ทำไมครับ
แม่งเด็กแมนยูเต็มเลยว่ะ
ใช่ครับ
ไอ้เต้ยมันลิเวอร์พูลคนเดียวเนี่ย โตเติ้ลครับจ่ายให้กับโตไอ โตโอ๊ต ตุ๊ตู่ครับ มีพื้นที่เยอะเลยครับซัดลูกนี้
แม่การต่อบอลของน้องไอติมทำงานได้ดีครับ
ตอนนี้ปากแก้วกำลังซัดเซตเกมลุกอยู่นะเอ้ยเซตเกมรับนะ ดีครับถือว่ามาเจอกับ อ่าทางด้านน้องไอติมนี่น่าจะเป็นการวอร์มที่ดีเลยครับเพราะว่า น้องไอติมเขาเป็นทีมที่มีเกมลุกที่ดีครับ แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่ทีมชุดใหญ่ก็ตามครับ อันนี้ก็เป็นทีมชุดบีครับ ซัดเต็มข้อลูกนี้ก็ออกไปเลยครับ
เอาครับมาทางขวาครับ
หาวครับ
ลิงน้อยฮะ
แดกก่อนก็ได้ครับพี่ มึงเข้าใจกูยัง
ทำไม
แดกก่อนเนี่ย ลิ้นมึงฟันเหล็กด้วยฟันเหล็กด้วยฟันเหล็ก
เผ็ดป่ะ
เออ มีคำผวนไหมเผ็ดมีคำผวนไหม ไม่มีฮะ
ไม่
อ๋อ
อ้าวดักได้ครับเต้ยไก่ โอ้ โดยเติ้ลด่าครับอย่างเงี้ยเชื่อผมได้ครับ
เฮ้ยกูคิดคำผวนออกแล้ว
ว่า
เผ็ดมายี ดีไหม
เรียนตรงนี้แหละ
มันสระเอ็ดไงมันต้องมีคำผวน จ่ายกับตุ๊กตู่ครับก็ตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครทำอะไรกันได้ครับป๋าแก้วก็ เน้นเกมลุกเกมรับนะฮะ ส่วนทางด้านน้องไอติมนี่ก็มีจังหวะเข้าทำเยอะหลุดมาแล้วลูกนี้โอ้โหหนูนี่เซฟอีกแล้วครับ เอาตั้มเว้ยเฮ้ยครับ ตั้ม สกัดทิ้งออกมาได้ครับ แม่ super save เลยครับวันนี้หนูนี่เซฟสองสามครั้งแล้วครับ ซัดหรือเปล่าไม่ได้ครับไก่ เปลี่ยนฝั่งมาครับ คือหลังนะฮะให้กับโตเติ้ลอีกทีครับ สีดำนี่อยู่ในแดนหมดเลยครับเจมเมอร์นี่ต้องมาไล่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เจมเมอร์นี่ ถ้าช่วงไหนเขาฮอตฮอตนะครับ
ทำไมครับ
เขาฟาดเรียบเลยนะ แดกข้าวครับ เออ เจมเมอร์ครับที่ตัวสำคัญที่ดึงมาครับ ขยันครับ จ่ายมานี้ครับ เต้ยครับมีพื้นที่ครับ ตุ๊ตู่ยิงไม่ได้ครับแม่โบฮันแย่งได้จากขวาเลยครับ ไปคนเดียวครับไม่ได้ครับฮัน คืนหลังเลยครับโอ้โห ขึ้นกันไม่ทันครับนั่นแหละครับหมดครึ่งเวลาแรกครับพักสักครู่ครับ เราเล่นกันสาม quarter นะครับ